คันเฮา
มือคนขยัน
หนึ่ง
มือคนขยันมือที่เพิ่งลุก
คน บ่อยู่ซื่อๆจักเที่ยตัวนั้น
พ่อแม่เข้าสวนตลอด
เออเข้าสวนตลอด
ไปยังสวนแม่
ปลูกผัก
ปลูกผักโอ
ปลูกซุอ้ย่างนี่ได้หมู่เก็บกิน
เออ
พี่วี่นี่บอกเก็บกิน
ไปเก็บบักเขือเราไป
คน ป้า
ปลูกไว้รวยหลายโลดลูกไปหาเก็บกินเอา
ให้ข่อยเว้าฝากเขาไปในคลิปแน่เด้อ
ว่า
ผู้แม่เป็นผู้ปลูกแม่นบ่
เออ
แม่ก็แย่งแย่ง
เนี่ย
บักเขียเป็นหน่วยบักพริกเป็นหน่วย
อ่า
หมู่นี่คันสิมาเก็บเก็บของกูจนเกลี้ยง
หอดนับหน่วยแม่งงมากเลย
นับหน่วยไว้
บักเขืออุ้ยต้นนี้แม่ยายนกเราสินับหน่วยไว้บ่น้ออุ้ยเอาจักหน่วยก่อนอันดับแรกเซิบๆยันแล้วนับหน่วยหั่นน่ะ
ผู้ผู้แม่ว่าเก็บโลดลาว่าซั่นทั้งตาน้อยกูสิ่งแหละ
<laughs> เก็บเกลี้ยงอีหลี
โอ้มึงเก็บแบบบ่จงไว้กูกินเลยว่ะ
ผู้ปลูกไม่ได้กิน
เออ
ผู้กินมันผู้ไม่ได้ปลูก
แม่น
แพงหลายวันต่อผู้แม่แพงหลายนับหน่วย
แพงหลาย แนวแพงไว้แต่เบิ่งแหมเออ
เออ
แพงไปแต่อ่างคน
เริ่มแพงไว้แต่อ่างคน
ให้แม่อยู่ดีมีแห้งเด้อจ้าให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เป็น ลมโพลมไส้ลูกๆโอ้ดีใจแม่เว้าหยังบ่ออกดีใจอยากมาหาแม่หลาย
เออ
ขนาดมันเว้าบ่ออกเด้เนี่ยซัวมันเว้าออกกูบ่ได้เว้าจักคำเลย
บ่คิดว่าสิได้มาเนี่ยเพราะว่าอัน
มากแม่มาก อีเปี
กำลังสิเข้าบ้านนะกำลังสิเข้ากลับ
บ่มีโอกาสได้มาหาจากเที่ย
มันต้องผ่านเนี่ย
อีหลีได้แม่บ่มีโอกาสได้มาหาแม่
เออ
อีกแค่ยี่สิบโลก็ฮอดบ้านแล้วเพราะอยู่บงไห้อำเภอเซกาคือกันจ้ะ
จักเที่ย
อ๋อ
ของหนูอยู่บงไห้
พอดีได้พักเออ
พอดีผ่าน
อืม
ไปพักเพราะว่าสิไปหนองคายต่อ
ก็เลย
พอดีเสียงสิเบิดพร้อมเด้เป็นแหบๆเป็น
ได้เห็ดเสน่ห์เด้
หนูหนูใส่อันนั้นไหมแม่หนูใส่อันแนวยัดดังอันล่องหนไหมคะ
อิหยัง
อันหนูซื้อมา
ป้องกันฝุ่นจ้ะ
แนวกรองฝุ่นกันหน้ากากอนามัยไหมแม่
เอ้าเตี้ย เออ
หนูยัดเข้าไป ล่ำเตยแล้วแล้วออกมานี่แดงเลยได้แม่
อืมขี้ฝุ่นน่ะ
ฝุ่นมันเข่าตัวเฮาแม่ค่ะ
อะฮะ
มันสิมีขายอยู่ใน Lazada มันสิเป็นมันสิเป็นนั่นหน้ากากล่องหน
เออ
อืม
หน้ากากแมสยัดเข้าดังสอง
เอ้า มาว่าดีเดะ <laughs> เออ
แต่ว่าหายใจออกได้แม่ อันขี้ฝุ่นหน้าเวทีพวกอันนั้นมันสิ
เตี้ย
แม่น
อ๋อเดี๋ยวสิบ่ได้ซซื้อมาใช้พู้นบ่
ไปสั่ง
มันเป็นคือจังกอง
ซุ
มันสิถา
น้ำกอง
แม่น
เออ
อากาศนี่ล่ะ
แม่นค่ะมันสิเป็นตัวกรองแม่ลองเอามาใส่สุขภาพ
ซุมื้อนี้คือแบบว่า ใส่ใส่แมสปิดดังไปเลยน่ะ
นี่ล่ะสิตายแล้วซุมื้อนี้แพ้ฝุ่นไผก็ได้
อืม
จาม
อีหลี
แม่นหนูก็จามหนูเป็นภูมิแพ้ไหมคะ
อะฮะ
ตีสองตีสามมาคันฝุ่นมันอยากฟุ้งแน่นี่เริ่มจามแล้ว
อืม อืม
บัดนี้พอมาใส่อันนั้นมันมัน save สุขภาพเฮาลงจังซี้แหม
อือๆ
ขี้ฝุ่นนี่กองใบ
<clears throat>
แดงเลยแม่อันเขียนว่าอั่นมาแมสล่องหนแหมค่ะ
อืม
มันสิเป็นแมสยัดเข้าดังเฮานี่
อ๋อ
เต้ยออกมาแล้วนี่อุ้ยแดงเทิงแดงเทิงดำเพราะว่า smoke แหมค่ะ
อืม
อือฮึ
แม่น
สู้ซุอย่าง
ซุอย่างนี่แม่เลาแพ้สโมกเดะนี่
สู้ค่ะอีหลี สโมกบ่
แม่นแพ้ไปเลย
หิว
ใช้บ่ได้
แสบคอ
แพ้สโมก
เลือก แสบคอ
เราก็สิสังเกตศิลปินหลายๆคนนั่นแหละคือกัน เสียงแหบเสียงหยัง
อืม
มาสู่งานได้สองสามมื้อเข้าหาหมอเนี่ย
อืม
แม่น
แบบแพ้ฝุ่นแพ้ฝุ่น
นี่แม่
จาก
สาม
อ่อน
เนี่ยแพ้หยังมีไผฉีดน้ำหอมอยู่บ่
ประมาณสามงาน
บ่ได้ฉีดเด้อ
รัชฎาพรฉีดน้ำหอม
อือ
เพราะว่าแพ้น้ำหอม
โอ๊ย แม่แพ้น้ำหอม
อืม
อืม
อันนี้แพ้น้ำหอมอีก
แพ้ซุ
นั่น
แพ้ซุอย่างแล้วนี่
อย่างแพ้ซุอย่าง
ด้วยสุขภาพด้วยแหละ
แต่ อืม
แม่นแม่น
แล้วบัดนี้แม่ลุย ลุยกับงานเวทีมาตั้งหลายปีนะคะ
จ้ะ
แม่น
เราใส่ใส่สุขภาพใส่ใส่ร่างกายเราใส่มาเปลืองแล้วลูกเอ้ย
สุขภาพ อืม
ปาด
ใส่อั่นไปใกล้ผู้ใดใส่น้ำหอมนี่อยู่ในนี่เขาจะเขาเจ้าก็สิรู้ดอก
ฮ้ายเลยเนาะ <laughs>
เออ เขาสิรู้ดอกอยู่ในนี้
เออ
สู้บ่ได้เลย
อืม
แพ้ฮอดดอกไม้เกสรดอกไม้
จาม
จ้ะ
ว่าเป็นซุคน
กินถูก
เพราะว่าเรา เราอยู่ เราอยู่กับฝุ่นกับควันจั่งซี้เป็นซุคนเลยตอนนี้เป็นเบิด
จ้ะ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ เป็นเบิดซุคน แม่อ่อนเสียงบ่ทันได้คืนมาอยู่
บ่ค่ะ
แต่แม่แสงอรุณน่ะ เสียงก็บ่ทันได้คืน
อั่นน้องหมิวมียาอยู่เดะค่ะ อยู่ในรถ
อืม
อั่น ยาเสียงแหมค่ะแม่มันเคยกินบ่
อืม บ่แหล้ว
คันบ่ให้
อืม
เดี๋ยวน้องหมิวสิว่างว่างหมิวสิย่างเข้าไปเอามาให้
หมออยู่ศรีเกษนั่นน่ะ
อืม
หมออยู่ศรีสะเกษมาค่ะ
อืม
เสียงมื้อนั้นหนูเบิดแบบ เบิดแบบเบิดเลยแม่ แบบเว้าบ่ได้ เว้าออกมาคือฟิวออกหมดเลย
อืม อืม
บัดนี้ไปฮอดหมออยู่ศรีสะเกษอยู่อำเภอหยังเกาะ
ศรีสะเกษเอ้า
ชื่อหมอหยังเกาะน้อ
จำบ่ได้
หมอผู้นี้หนูไปหายามใดคือเสียงหนูคืนมาตลอด
อืม
เลา เลา อั่น จัดยามาสิบเม็ดพู้นน่ะ แต่ว่าต้องยอมรับว่ามันเป็นยาสเตียรอยด์แหมค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ฉีด
แม่เลาไปฉีดมาแล้ว แต่ว่ามันบ่ไค เลาเลาก็เลยว่าเลาสิลานั่นล่ะ
มันเป็นยาแก้อักเสบ
ก็เลยว่า อุ๊ย
อืม
ถ้าคันสิลาก็ ก็ ก็สิ
ไผสิเล่นแทน
อือ ก็สิหลายอย่างไปอีกจั่งซี้นั่นน่ะ
หมอลำหมู่
แม่น หมอลำหมู่มันยากเดะ
แม่นค่ะ ของหมิวบ่มีเสียงหมิวรำบ่ได้เพิ่นให้เว้าเอา
เออ
อืม
อืม
รำบ่ได้ก็เว้าเอา เพิ่นว่าจั่งซี้
มันบทไผบทมันเนาะ
บทไผบทมัน ผู้แทนก็บ่มี
อยากลาว่าซั้นว่า ก็เลยว่า โอ๊ย แม่อย่าฟ้าวลาเถาะ มันอันนั้นอืม
ได้จักปีก่อ ถามแหน่
ศรีสะเกษเด้อพี่วิเดี๋ยว
อายุ
ยี่สิบเก้าค่ะ
จะไอ้นี่ส่งให้
ยี่สิบเก้า
จ้ะ
เดี๋ยวเอาสิส่ง
แล้วติ ผู้น้อยน้อยหนึ่งเนาะ
เพราะว่าบอสเป็นคนไอ้นี่รักษาอยู่นี่
เพิ่นเป็นตารัก
อืม อืม
แนะนำ
เบิ่งก็เลยเพิ่นคือเด็กน้อย
ตีรถจากอุบลขึ้นมาศรีสะเกษมาหาหมอ
เออ เออ
แล้วก็กลับไปเล่นอุบลอีก
ว่ามันหว่าง
ๆ มันต้องใช้เสียงเดะ
ยี่สิบ กว่ากว่า
อืม
อืม
อันนี้กว่าไปตั้งเก้าปี
<giggles>
ยี่สิบเก้าพุ่นน่ะเพิ่นน่า
อุ๊ย มาใกล้กันกับพี่วีแท้
ยี่สิบเก้า
เท่า
อายุ
บัดทีนี้
ซ้ำ
ส่ำกันกับ
ซ้ำพี่เอเลยตัวสัน
ก้อย ชาลินีค่ะก้อย ชาลินี
อืม
อ๋อมแอ๋ม
เพิ่นผู้น้อย
อืม มันผู้น้อย
อืม
ซ้ำๆกันกับไอ้
น้องเอ้อืมน้องเอ้
พี่เอเลยเนาะพี่เอก็ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
หนู หนูบ่ได้ หนูเข้าวงการตอนนั้นหนูไปเป็นนักร้องตอนติดสัญญาแหมค่ะ หนู
อืม
อายุยี่สิบ ยี่สิบสี่ปีหมดสัญญาหนูก็เลยบ่ บ่ไปไสเลย บัดนี้กลับมาบ้าน
อืม
ก็มาหาขายของอยู่เมาะเมาะแมะแมะจั่งซี้แหมค่ะ
อืม
ก็เลยบ่ได้ไปลำไปหยัง ก็คืออยู่บ้านซื่อซื่อจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลย
สู้เอาละบาดนี้